สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ครับมาว่ากันเรื่องของการจับสลากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นะครับ ก็มีการจับสลากแบ่งกลุ่มออกมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปดูสรุปทีมที่เข้ารอบสุดท้ายตอนนี้หน่อยนะครับ ก็สำหรับฟุตบอลโลกเนี่ยจะมีทีมเข้าไปเล่นทั้งหมด สามสิบสอง ทีมนะครับ อ่า หนึ่งชาติก็จะเป็นกาตาร์นะครับ เจ้าภาพของฟุตบอลโลกครั้งนี้ แล้วก็อีก สามสิบเอ็ด ทีมก็คือทีมที่ต้องเล่นรอบคัดเลือกของแต่ละทวีปมานะครับ ตอนนี้ก็มีทีมเข้าสู่รอบสุดท้ายแน่นอนแล้ว ยี่สิบเก้า ทีมนะครับ ขาดอีก สาม ทีมที่ยังต้องเล่นเพลย์ออฟกันอยู่นะครับ ก็มาดูโซนเอเชียก่อนนะครับ โซนเอเชียได้โควต้าทั้งหมด สี่ ทีมครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วทั้งหมด สี่ ทีมนะครับ ในรอบคัดเลือกรอบสามเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ หก ทีมนะครับ ก็กลุ่ม A เนี่ยเป็นอิหร่านกับเกาหลีใต้นะครับ ที่คว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกได้สำเร็จนะครับ ส่วนกลุ่ม B เนี่ยเป็นซาอุดิอาระเบียแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผ่านเข้ารอบได้สำเร็จนะครับ ส่วนโควต้าอีก ศูนย์จุดห้า ทีมหรือครึ่งทีมเนี่ยก็คือทีมอันดับสามของทั้งสองกลุ่มนะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยจะต้องมาเล่นรอบเพลย์ออฟกันนะครับ แบบเตะนัดเดียวรู้ผลนะครับ แล้วผู้ชนะเนี่ยก็จะต้องเข้าไปคัดเลือกอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ถึงจะได้ลุ้นไปฟุตบอลโลกนะครับ ส่วนโซนแอฟริกานะครับ ก็ได้ ห้า ทีมเข้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มีเซเนกัลนะครับ มีแคเมรูน กาน่า โมร็อกโก แล้วก็ตูนิเซียนะครับ ซึ่งเตะรอบเพลย์ออฟแล้วก็ชนะคู่แข่งมานะครับ ส่วนโซนคอนคาเคฟนะครับ หรือว่าโซนอเมริกาเหนือนะครับ ก็ได้โควต้าทั้งหมด สาม ทีมครึ่งนะครับ สาม ทีมที่คว้าตั๋วแน่นอนแล้วก็คือแคนาดานะครับ เม็กซิโก แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ ได้ไปเล่นรอบสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับ ส่วนคอสตาริกาต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟอีกหนึ่งรอบนะครับ ส่วนโซนคอนเมโบหรือว่าอเมริกาใต้นะครับ ได้โควต้า สี่ ทีมครึ่ง ก็ตอนนี้ได้ครบแล้ว สี่ ทีมก็คือบราซิล อาร์เจนตินา อุรุกวัย แล้วก็เอกวาดอร์นะครับ ส่วนเปรูจบอันดับห้า ได้ไปเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับ โซนโอเชียเนียนะครับ โซนนี้ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วแข่งคัดเลือกกันแค่ สี่ ทีมนะครับ แล้วก็แน่นอนครับทีมที่ชนะเลิศก็เป็นนิวซีแลนด์นะครับ ได้เข้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟต่อไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือโซนยุโรปนะครับของยูฟ่าในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ แชมป์กลุ่มที่ได้ไปเล่นบอลโลกเลยก็จะมีเซอร์เบีย สเปน สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส เบลเยียม เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ โครเอเชีย แล้วก็อังกฤษนะครับ ส่วนในรอบเพลย์ออฟเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สาม part นะครับ เอาอีก สาม ทีมเข้าไปเล่นบอลโลกนะครับ ตอนนี้ part A นะครับ ยังยังคัดเลือกไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็มีเวลส์นะครับที่รออยู่ในรอบชิง รอเจอกับสกอตแลนด์ หรือว่ายูเครนนะครับ ซึ่ง ยังไม่ได้เตะกันนะครับ ส่วน part B นะครับโปแลนด์เอาชนะสวีเดนไป สองศูนย์ นะครับเข้ารอบสุดท้ายได้สำเร็จนะครับส่วน part C เนี่ยเป็นที่ฮือฮามากเพราะว่าหลายคนคาดว่าโปรตุเกสจะเข้ารอบมาเจอกับอิตาลีนะครับแต่ปรากฏว่าอิตาลีช็อกโลกนะครับเล่นในบ้านตัวเองแท้ๆแต่ว่าแพ้มาซิโดเนียเหนือไป ศูนย์หนึ่ง นะครับตกตั้งแต่รอบรองเลยนะครับ รอบชิงก็เลยเป็นโปรตุเกสที่ได้เล่นในบ้านนะครับก็ชนะ มาซิโดเนียเหนือไปได้ สองศูนย์ โปรตุเกสก็เข้ารอบอีกหนึ่งทีมส่วนรอบเพลย์ออฟที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีตั๋วอีกสองใบนะครับตั๋วแรกก็คือ ทีมที่ชนะเลิศเพลย์ออฟจากโซนเอเชียนะครับซึ่งจะเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่าออสเตรเลียนะครับจะเข้าไปเจอกับเปรูทีมอันดับห้าของโซนคอนเมโบนะครับส่วนอีกหนึ่งตั๋วนะครับก็จะเป็นคอสตาริกาครับทีมอันดับสี่ของโซนคอนคาเคฟ จะเจอกับแชมป์โซนโอเชียเนียอย่างนิวซีแลนด์นะครับซึ่งทั้งสองตั๋วเนี่ยจะเตะกันแค่นัดเดียวรู้ผลนะครับเตะกันที่กาตาร์เลยนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับอ่าก็ถือว่าโหนิวซีแลนด์นี่ถ้าชนะเข้ารอบไปได้ถือว่าเป็นงานง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่ารอบที่ผ่านมาก็ก็เจอทีมไม่แข็งเท่าไหร่นะครับอ่านี่ก็คือสรุปโควต้าตอนนี้ได้มาแล้วยี่สิบเก้าขาดอีกสามนะครับ ส่วนผลการจับฉลากนะครับฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองนะครับก็มีทั้งหมดสามสิบสองทีมแบ่งเป็นแปดกลุ่มกลุ่มละสี่ทีมนะครับทีมที่อยู่ในทวีปเดียวกันจะไม่ได้เจอกันในรอบแรกยกเว้นชาติจากยุโรปที่สามารถจับเจอกันได้นะครับซึ่งในการแบ่งทั้งหมดสี่โถเนี่ยก็ เรียงจาก FIFA Ranking นะครับอันดับโลกเป็นหลักนะครับโดยที่กาตาร์เจ้าภาพเนี่ยก็จะอยู่ในโถหนึ่งด้วยไม่ต้องไปสนใจ FIFA Ranking นะครับที่เหลือก็จะเรียงกันไป นะครับที่น่าสนใจก็คือเนเธอร์แลนด์กับเยอรมันเนี่ยสองทีมใหญ่เนี่ยหลุดไปอยู่โถสองนะครับอ่าก็ทำให้อาจจะมีการที่จะต้องจับไปเจอกับทีมแข็งในโถหนึ่งแล้วก็ทีมที่ต้องเล่นรอบ Play-off Zone นะครับที่ยังไม่ได้อีกสามทีมเนี่ย ก็ถูกคัดไปอยู่โถสี่หมดเลยนะครับ โดยผลการจับฉลากทั้งหมดออกมาดังนี้นะครับกลุ่ม A นะครับกลุ่มของเจ้าภาพกาตาร์นะครับ ปรากฏว่าจับไปเจอกับเอกวาดอร์เซเนกัลแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ จับมาแบบนี้ผมว่าเจ้าภาพกาตาร์เองก็ พอมีลุ้นนะครับเพราะว่า มีทีมที่แบบค่อนข้างจะสูสีพอจะสู้ได้อยู่นะครับ ส่วนทีมที่ยิ้มเนี่ยน่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะว่าหลีกเลี่ยงการเจอกับทีมใหญ่ในโถหนึ่งไปได้นะครับ ก็เท่ากับว่านัดเปิดสนามนะครับก็จะเป็นกาตาร์เปิดสนามเจอกับ เอกวาดอร์ก่อนเลยนะครับก็ถือว่า เป็นการออกสตาร์ทที่ดีของทีมเจ้าภาพนะครับในการเจอกับเอกวาดอร์ยังไม่ได้เจอทีมแข็งที่สุดของกลุ่มนะครับนัดส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นเซเนกัลนะครับไปเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูนะครับเซเนกัลนี่ก็เป็นแชมป์แอฟริกานำทัพโดยซาดิโอมาเน่นะครับ กองหน้าของลิเวอร์พูลมี คาริดูคูลิบาลีจากนาโปลีนะครับเอดูอาร์เมนดี้โกจากเชลซีแบบนี้นะครับเจอกับเนเธอร์แลนด์ก็พวก แฟรงกี้เดยองพวกเมมฟิสเดปายพวกนี้นะครับ เฟอร์จิลฟานไดถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วผมมองว่าเนเธอร์แลนด์ครับมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์กลุ่มได้เลยนะครับส่วนอีกสามทีมนะครับก็ต้องมาชิงอีกหนึ่งตั๋วกันไปนะครับในการเข้ารอบซึ่งถ้าดูชื่อชั้นผู้เล่นผมว่าเซเนกัล ค่อนข้างจะมีลุ้นทีเดียวนะครับ เอกวาดอร์เองก็เป็นทีมที่ อ่าเลือดใหม่นะครับยังไม่ค่อยมีผู้เล่นดังๆขึ้นมาทดแทนตัวเก่าๆเท่าไหร่นะครับ ส่วนกาตาร์ก็ได้เปรียบเรื่องของการเป็นเจ้าภาพ นะครับนักเตะก็หลายคนเป็นคนที่นะครับโอนสัญชาติมาแล้วก็มาปั้นตั้งแต่เด็กเลยก็เล่นในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ ก็จะได้เปรียบตรงตรงนี้นะครับเรื่องเสียงเชียร์นะครับไปดูกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B เนี่ยต้องบอกว่าอังกฤษค่อนข้างที่จะยิ้มเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นอ่า Dream Draw เลยนะครับการจับฉลากในฝันนะครับอังกฤษทีมวางของกลุ่มนะครับจับเจอกับอิหร่านสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทีมเพลย์ออฟจากโซนยุโรป Part A นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีลุ้นอยู่คือเวลส์ยูเครนหรือว่าสกอตแลนด์นะครับ ก็ทำให้อังกฤษเนี่ยอาจจะต้องไปเจอกับ คู่แข่งจากในสหราชอาณาจักรตัวเองก็เป็นได้นะครับ นัดแรกอังกฤษประเดิมเจออิหร่านก่อนเลยนะครับอังกฤษนี้ก็ถือว่าเป็นทีมเต็งแน่นอน นะครับเพราะว่าเป็นรองแชมป์ยูโรมาหลายคนก็ต่อเนื่องชุดนั้นมานะครับ ทั้งแฮร์รี่เคนแฮร์รี่แม็กควาย จอร์แดนเฮนเดอร์สันอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอิหร่านเนี่ยคือทีมที่ FIFA Ranking ดีที่สุดในเอเชียตอนนี้นะครับพวกเขาก็ผลงานค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผู้เล่นหลายคนก็เล่นในยุโรปด้วยอเมริกาก็เป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับเป็นทีมที่ถ่ายเลือดใหม่ดึงดาวรุ่ง น่าสนใจเลยเข้ามาเล่นหลายคนนะครับนำทัพโดยกัปตันอเมริกานะครับคริสเตียนพูลิซิชจากเชลซีนั่นเองนะครับไปดูกลุ่ม C นะครับทีมวางอย่างอาร์เจนตินาจับเจอกับซาอุดิอาระเบียเม็กซิโกแล้วก็โปแลนด์นะครับนัดแรกนะครับอาร์เจนตินาเจอกับซาอุดิอาระเบียก่อนเลยนะครับเป็นการเปิดหัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมว่าถ้าเตรียมดีๆทุกคน top form เนี่ยอาร์เจนทัวร์นาเมนต์นี้ก็มีโอกาสไปได้ไกลนะครับน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเมสซี่ก็เป็นได้ส่วนอีกคู่หนึ่งเม็กซิโกก็จะประเดิมเจอกับโปแลนด์ก่อนเลยนะครับเม็กซิโกก็ขาประจำนะครับตามมาตรฐานยังมีพวกกิเยโมโอชัวพวกราอูคิมิเนสอยู่นะครับส่วนโปแลนด์นำทัพโดยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ นะครับก็กลุ่มนี้ผมว่าอาร์เจนไม่น่าพลาดครับเข้ารอบแน่ๆนะครับส่วนตั๋วใบที่สองเนี่ยผมว่าเม็กซิโกกับโปแลนด์ น่าจะต้องแย่งกันไปนะครับโปแลนด์เนี่ยเวลาเล่นทัวร์นาเมนต์หลังๆเนี่ยส่วนมากมักจอดป้ายแค่รอบแรกนะครับส่วนเม็กซิโกเวลาเล่นบอลโลกมักจะเอาตัวรอดผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สม่ำเสมอนะครับผมก็มองว่าน่าจะมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยสำหรับ เม็กซิโกนะครับกับการประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลโลกนะครับส่วนซาอุผมว่ายากมาตรฐานค่อนข้างจะเป็นรองชาติอื่นนะครับไปดูกลุ่ม D นะครับกลุ่ม D ฝรั่งเศสแชมป์โลกทีมปัจจุบันนะครับจากฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด จับเจอกับทีมเพลย์ออฟ นะครับจากเอเชียหรือว่าเปรูนะครับ แล้วก็มีเดนมาร์ก กับตูนิเซียอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับกลุ่มนี้ผมว่าฝรั่งเศสไม่น่าพลาดนะครับกับการเข้ารอบนะครับอยู่ที่ว่าจะเข้าเป็นแชมป์หรือรองแชมป์เท่านั้นเองส่วนอันดับสองเนี่ยผมว่าเดนมาร์กเองก็ผลงานดีใน ยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งที่ผ่านมานะครับ มีโอกาสที่จะเข้าต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนตูนิเซียหรือว่าทีมจากเพลย์ออฟยังค่อนข้างจะเป็นรองสองทีมที่พูดถึงไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการจับสลากที่ไม่แย่เลยสำหรับฝรั่งเศสนะครับทีมแชมป์เก่านะครับ กลุ่ม E นะครับหลายคนบอกกลุ่มนี้แหละครับเป็นกลุ่ม of Death นะครับ สเปนทีมวางนะครับจับเจอกับผู้ชนะ ระหว่างคอสตาริกาหรือว่านิวซีแลนด์ เยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับโอ้โห นะครับคือไม่ต้องไปพูดถึงทีมเพลย์ออฟเลยนะครับแค่สเปนกับเยอรมันกับญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่ามันแน่นอนแล้วนะครับนัดแรกสเปน รอเจอทีมจากเพลย์ออฟนะครับส่วนเยอรมันเจอญี่ปุ่นนะครับโอ้โหกลุ่มนี้นี่ ดูผลยากเหมือนกันนะครับผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นทีมตัวแปรเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็หมายมันปั้นมือเหมือนกันในการที่จะเข้ารอบแล้วก็ญี่ปุ่นช่วงหลังเนี่ย มาตรฐานเขาไประดับโลกแล้วนะครับเวลาอุ่นเครื่องเนี่ยเจอทีมยักษ์ใหญ่ตลอดผมว่าสเปนกับเยอรมันเองก็ ผ่านไม่ง่ายนะครับก็วัดกันนัดสองนะครับสเปนกับเยอรมันเจอกันเอง นะครับว่าคู่นี้ จะออกหน้ายังไงนะครับทีมที่ชนะก็มีโอกาสเข้ารอบสูงแน่นอนนะครับทีมที่แพ้เนี่ยก็ไม่ไม่ชัวร์นะครับเผลอๆอาจจะมีสิทธิ์ตกรอบแรก ช็อกโลกได้เหมือนกันนะฮะไปดูกลุ่ม F นะครับกลุ่ม F ทีมวางเป็นเบลเยียมนะครับจับเจอกับแคนาดาโมร็อกโกแล้วก็โครเอเชียนะครับนัดแรกเบลเยียมประเดิมเจอแคนาดาก่อนแล้วก็โมร็อกโกเจอกับโครเอเชียนะครับกลุ่มนี้ก็ถือว่า เบลเยียม นะครับทีมที่ตอนนี้เป็น FIFA Ranking อันดับสองผมว่าไม่พลาดนะครับยังอยู่ในช่วงยุคทองอยู่แต่ว่าเริ่มจะเป็นช่วงปลายแล้วนะแต่แต่ผมว่ายังยังมีผู้เล่นขุมกำลังหลักหลายคนที่ยังใช้ได้อยู่นะครับโรเมลู ลูกากูเอเดนอาซาพวกนี้นะครับเควินเดอบรอยน่าจะพาเบลเยียมเข้ารอบได้ไม่ยากนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมโครเอเชียนะครับที่เป็นรองแชมป์โลกครั้งที่แล้วตัวหลักหลายคนก็อาจจะโรยลาแต่ว่าก็ยังได้เรื่องของประสบการณ์นะครับอย่างพวกลูก้าโมดริชอะไรพวกนี้นะครับเชื่อว่าจะมีโอกาสที่จะจูงมือกับเบลเยียมเข้ารอบไปนะครับแคนาดานะครับกลับมาเล่นบอลโลกเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบหกปีนะครับนำทัพโดยอัลฟองโซเดวิสแล้วก็โจนาธานเดวิดผมว่าเรื่องของประสบการณ์ก็มีส่วนนะครับอาจจะ ค่อนข้างสู้ลำบากกับสองทีมเต็งนะครับส่วนโมร็อกโกอีกหนึ่งทีมที่มาเล่นบอลโลกครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโมร็อกโกเองก็ถือว่าเป็นยุคที่เขามีตัวดีๆหลายคนเลยนะครับเสียดายที่ฮาคิมซีเยกเขาประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วนะครับเพราะว่ามีปัญหากับภายในทีมนะครับ แต่ก็ยังมีตัว ดีๆที่อยู่ทีมดังๆอีกหลายคนนะฮะอย่าง อัชรัฟฮาคิมี่นะอยู่กับ เปเชเป็นต้นนะครับแต่ผมดูแล้วก็ยังน่าจะยังเป็นรองเบลเยียมกับ โครเอเชียอยู่เล็กน้อยนะครับ ส่วนกลุ่ม G นะครับบราซิลนะฮะแชมป์โลกห้าสมัยนะครับมากที่สุดของฟุตบอลโลกจับเจอกับเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แคเมรูนนะครับนัดแรกบราซิลเจอกับเซอร์เบียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เจอกับแคเมรูนนะครับก็ถือว่าบราซิลชุดนี้ก็เป็นชุดที่ดีนะครับมีตัวระดับโลกหลายคนนะเนย์มาร์เอลิสันหรือคนที่โชว์ฟอร์มดีๆอย่างริชาร์ลิสันฟิลิปเป้คูตินโญ่ มีเฟลตด้วยนะครับก็คือตัวดังๆนั้นเลยนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้เองก็ไม่ง่ายซะทีเดียวนะครับผมว่าบราซิลก็ต้องออกแรงนิดนึงแต่เชื่อว่าน่าจะเข้ารอบได้ไม่น่ามีปัญหานะครับตั๋วอีกหนึ่งใบเนี่ยก็แย่งกันระหว่างเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ แคเมรูนนะครับ ถ้าดูตามมาตรฐานเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์คือทีมที่มาตรฐานดีเลยนะครับเวลาเล่นรอบแบ่งกลุ่ม มักจะเล่นได้ดีแล้วก็เข้ารอบน็อกเอาท์ได้เสมอนะครับผมก็ว่าสวิตเซอร์แลนด์น่าจะมี ภาษีดีกว่าเซอร์เบียแล้วก็แคเมรูนอยู่เล็กน้อยนะครับ ส่วนเซอร์เบียถ้าจะลุ้นเข้ารอบต้องลุ้นฟอร์มของดูซานวลาโควิชนะครับศูนย์หน้าดาวรุ่งฟอร์มฮอตนะครับถ้ามาฮอตในบอลโลกเนี่ยก็มีสิทธิ์พาทีมตีตั๋วเข้ารอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเซอร์เบียช่วงหลังเล่นรายการใหญ่มักจะจอดป้ายรอบแรกนะครับส่วนแคเมรูนนะครับกลับมาฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งก็ชุดนี้ก็มีตัวที่เล่นในยุโรป เยอะนะครับแต่ผมว่าก็ยังลุ้นเข้ารอบได้ค่อนข้างยากอยู่นะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับเพราะว่า ทีมอื่นๆก็แข็งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H นะครับโปรตุเกส นะครับของคริสเตียโนโรนัลโด จับไปอยู่กับกาน่าอุรุกวัยแล้วก็เกาหลีใต้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นกลุ่มที่ก็ไม่ง่ายสำหรับโปรตุเกสนะครับนัดแรกประเดิมเจอกาน่าก่อนเลยส่วนอุรุกวัยเจอกับเกาหลีใต้นะครับโปรตุเกสก็ มีสิทธิ์ที่จะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของโรนัลโดแล้วนะครับแต่ว่าชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ที่ดีเลยนะครับมีทั้งบรูโน่ เฟร์นันเดสเจาเฟลิก เจามูตินโญ่ ลูเบนดิอาสนะครับตัวดังๆหลายคนเลยนะครับก็ผมมองแล้วน่าจะเป็นเต็งหนึ่งของกลุ่มนี้ผมว่าโรนัลโดยังกับการเล่นทีมชาตินะครับผมว่าเขามีทีเด็ดเสมอนะครับส่วนทีมที่จะตามเข้าไปเนี่ยผมก็ยังมองว่าอุรุกวัยชื่อชั้นดูดีกว่ากาน่าแล้วก็เกาหลีใต้นะครับอุรุกวัยก็ ฝากความหวังไว้ที่สองกองหน้าตัวเก่านะครับหลุยส์ ซัวเรสแล้วก็เอดินสันคาวานี่ส่วนกาน่าชุดนี้ก็ถือว่ามีตัวดังนะฮะมีพวกทอมัสปาเตดานิเอลอามาตี้จอร์แดนอายิวอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับส่วนเกาหลีใต้ก็นำทัพโดยซนเฮงมินก็ถือว่ามีโอกาสนะครับเกาหลีใต้นะครับถ้าแต่ว่าก็ต้องผ่าน คู่กระดูกชิ้นโตให้ได้นะครับ อันนี้ก็คือผลการจับสลากฟุตบอลโลก ส องพันยี่สิบสอง นะครับ ทั้งหมด แปด กลุ่มนะครับ ฟุตบอลโลกจะเตะกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปลายปีนี้ไปจบวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ ก็เล่นที่กาตาร์นะครับ แล้วเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกนะครับ ที่เล่นในฤดูหนาว ก็รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ ฟุตบอลโลกครั้งนี้ในทวีปเอเชียนะครับ เวลาดูไม่น่าจะดึก ใครเป็นแฟนทีมไหน คิดว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์โลกนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับฟุตบอลโลกนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกันด้วย สวัสดีครับ